โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้ เอ่อเดี๋ยวเราจะมาทุบตึกกันต่อแล้วกันนะทุกคนนะนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็ หลังจากที่เราลงไปแล้วนะผมคลิปแรกในการเปิดตัวแล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะมาทุบตึกกันต่อวันนี้เราจะเก็บรถเอาไอ้เก็บเอ่อเก็บตังค์ซื้อรถแมคโครนะครับผม แต่ว่าทำไมมันเป็นแมคโครล้อวะเนี่ยลูกพี่เอ้ยมึงเป็นแมคโครตอนนี้เอ่อราคาราคาราคามันกดดูไงวะ กูลืม เอาเอานี่นี่มามามาที่ป้ายโอเคราคา เอ่อราคามันอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการเก็บตังค์ซื้อไปเรื่อยๆตอนนี้รถเกตคันนี้เป็นของเราเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปรับจ็อบนะทุกคนรับจ็อบนี่เรามีสามจ็อบให้รับเฮ้ยมันภารกิจนี้มันให้ใช้รถเอ่อรถเกตได้นะผม เดี๋ยวเราจะรับไปเงินทั้งหมดอ่าพันสี่แล้วกันนะทุกคนนะ ตรงไหนอ่ะตรงนี้อ่ะ รับดิรออะไรอ่ะ โอ้โหมันให้ใช้รถเกตแล้วกูจะไปไงวะเนี่ยกูต้องขับรถเกตไปเหรอวะเนี่ย เดี๋ยวผมว่าเราต้องไปรับงานก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราไปตรงนู้นก่อนเลยแล้วกันนะทุกคนนะไปกันเลย ขับไปตรงนู้นก่อน ขออนุญาตขับไปเลยแล้วกันนะผม อ๋อสวัสดีครับเอาไปทางไหนอ่ะเลี้ยวขวา โอ้เดี๋ยววันนี้เราจะไปทุบตึกทำลายแล้วกันนะผมนะทำลายล้างนะครับผม นี่เกมนี้ก็สนุกดีนะทุกคนนะก็ ก็จะลงให้ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวจะมีเกมใหม่ๆมาแล้วนะครับผม คือผมวันนี้ ผมไปติดเกมอีกเกมหนึ่งมานะผมเป็นเกมผจญภัยอะเดี๋ยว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 อัดให้ดูครับเดี๋ยวขอเล่นจบก่อนแล้วกันนะทุกคนนะเออ แหวไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยสวัสดีครับ โอ้ทำลายปั๊มน้ำมันเลยเหรอวะเนี่ย คือเราต้องมาเบิกรถเกตอ่าเบิกรถยังไงกูก็ลืมแล้วดิ ลืมแล้ววะเบิกรถไงวะ ลืมอ่ะทุกคน เบิกยังไงวะ อืมคือคือหลังจากที่ผมลงคลิปนั้นไปแล้วแล้วมาอัดคลิปนี้คือห่างกันพอสมควรนะ ก็น่าจะหลายเอ่อน่าจะเกือบอาทิตย์อ่ะ อ๋อกดตัวนี้นะครับผมมากดตัว F แล้วก็รับงานกันเลยแล้วกันนะผมนี่ มันเอ่อบอกว่า อ่าอันนี้ทำอะไรครับเนี่ยเก็บขวดเหรอ เก็บขวดขายแล้วลูกพี่ คือมันมันต้องมีกดตัวทีครับผมตัวทีเพื่อดูงานเหรอโอ้ยมีโอ้ยมีดับเพลิงด้วย ว้าวมีดับเพลิงด้วยนี่ครับผมเราต้องเรียกรถเกตตรงนี้นะผมนะ เรียกรถเกตนี่ไงรถเกตมานี่อ่าไหนอะรถเกตเรา นี่ไงเอาอ๋อนี่ไงรถเกตเรา ว้าวโอ้โหเดี๋ยวดูงานก่อนเดี๋ยวเราต้องไปเก็บเก้าอี้นะทุกคนนะโอ้ยอย่าอย่ากระตุกดิพี่คือเกมนี้แม่งไม่ค่อยมีเสียงอะไรเลยวะเออทุบเออมันบอกให้ทุบกระจกอ่าทุบหน้าต่างนะผมทุบหน้าต่าง พัว เพียเฮ้ โอ้ข้างบนด้วยเหรอข้างบนด้วยไหม ปัวอ๋อข้างบนด้วยอ๋ออันนี้มีข้างบนด้วยไหม ปัวเฮ้ยไม่โดนโอเคนี่ครับผม คือเราต้องมาทุบนะทุกคนนะเราต้องมาทุบนะเปียกเปี้ยง ฝ่าพาเปี้ยง อันนี้คืออะไรครับเนี่ย อ๋อสามารถฉีดตรงนี้ได้ด้วยอ๋ออ๋อน่าจะทำอะไร เขาบอกว่าให้เก็บเก้าอี้นะครับผมเก็บเก้าอี้เอ่อใส่ถังขยะแล้วกันนะทุกคนนะ เก้าอี้นี่นี่ถังขยะอ่าเอ้ยเก็บเข้าไปดิมึงออกมาทำไมอ่ะโอเคนะครับผมเก้าอี้จำนวนเกียนไม่รู้อ่ะผมไม่รู้อ่ะว่าเก้าอี้มีกี่อัน คือเกมนี้มันมืดจริงครับทุกคน มืดมากนะมันเวลากี่โมงวะเนี่ย ปุ๊บอ่าโอเคนะครับผม เดี๋ยวเราอุ้ยนี่ทุบหน้าต่างไปด้วยนะครับผมระหว่างนี้อ่าทุบหน้าต่างไปด้วย วันนี้เราได้ใช้รถเกตแน่นอนครับทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บเก้าอี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เก้าอี้กี่อันวะห้าอัน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเก็บเก็บเก็บ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห อะไรวะเนี่ยอันนี้มันคืออะไรร้านร้านเหล้าเหรอผมว่าน่าจะเป็นร้านเหล้านะทุกคน เอาเก็บดี อ่าโอเคน่าจะเป็นร้านเหล้าอ่ะเฮ้ยนี่นี่เก็บ ทุบทุบ ทุบ เฮ้ยกระจกยังไม่ครบเลยว่ะ ไหนเก้าอี้อ่ะมีไหมนี่ไง นี่เป็นร้านเหล้าอ่ะผมมองดูนะ เอาเขีย ปุ๊บนะทิ้งไปทิ้งไป เอา เอานี่กระจกอ๋อไม่ได้ไม่ได้ เอาเก้าอี้เก้าอี้อ๋อมันบอกให้เก็บแค่เก้าอี้นะไม่ไม่ได้เก็บโต๊ะนะ เฮ้ยเก้าอี้มันเหลืออีกตัวนึงอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะทุกคน เอานี่ไงเอาไม่ใช่เอามันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เอ้าเก้าอี้กูก็เก็บหมดแล้วนะหรือว่าอยู่ข้างนอกน่าอยู่ข้างนอกนะครับ น่าจะอยู่ข้างนอกนะครับผม อยู่ข้างนอกแล้วมันอยู่ตรงไหนอะลูกพี่เอ้ย โอ้ร้านเหล้าจริงด้วยดูมันเอาเหล้ามากินข้างนอกดิ ไอ้พวกนี้ไม่รู้จักเอ่อไม่รู้จัก อะไรเลยเนี่ยเฮ้ยนี่ไงกระจกเอ้ากระจกผมทุบไปแล้วนี่หว่าแล้วมันต้องทุบตรงไหนอะกระจกก็ยังทุบไม่ครบ เราต้องหาเองนะทุกคนอันนี้ก็ทุบแล้วเนี่ย อันนี้ก็ทุบแล้วอันไหนอันไหนยังไม่ทุบอีกอ๋อนี่ไง กระจกก็ทุบไปทุบไป ทุบไปกระจกทุบครบแล้วนะทุกคนนะกระจกทุบครบแล้วนะเหลือแค่เก้าอี้เนี่ย เก้าอี้แล้วก็เกตนะผมแล้วก็เกตอ่า กูต้องเก็บโต๊ะด้วยมา อ๋อนี่เหรอเก้าอี้ตัวนี้เหรอ ไม่ได้อะ เก้าอี้มันอยู่ไหนอะ เก้าอี้อยู่ไหนอะ โอ้โหเก้าอี้มันอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยเอ้ามันก็มีแค่นี้มันไปไหนอะ อ๋อผมว่าน่าจะเก้าอี้มันยังไม่เข้าอ่ะ รู้สึกว่านะน่าจะเป็น อ่าตัวนี้หรือเปล่า อันนี้ผมเก็บมาได้กี่ตัวแล้วเนี่ย สามเองใช่ป่ะสี่ตัว เนี่ยก็ยี่สี่ตัวอยู่เนี่ย มันต้องมีอีกตัวนึงอ่ะโอ้โหกูจะไปหาที่ไหนวะเนี่ยข้างบนเหรอบนหลังคาเหรอ ไม่น่าจะใช่นะ ไม่น่าจะใช่นะ เก้าอี้มึงอยู่ไหนเก้าอี้เออเก้าอี้เก้าอี้อยู่ไหนวะเนี่ย เออเก้าอี้อยู่ไหนวะ มันต้องหาเก้าอี้ให้ครบห้าตัวทุกคน เรื่องมึงมึงบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวก็ญาติหาเก้าอี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนอ่ะไอ้เหี้ยตาถั่วว่าแล้วกูตาถั่วจริงๆด้วยโอ้โห คนดูน่าจะเห็นอยู่มั้ง ผมแต่ผมไม่เห็นอ่ะ ฮะมันมืดมากนะครับโอ้โหมันไม่เห็นอ่ะมันตาถั่ว ปุ๊บเอาเหี้ยไม่ลงไม่ลงถังอีกไม่ลงถังอีก โอเคลงถังแล้วจากนั้นให้เอารถเกตไปเอ่อไปเกตตรงนู้นนะครับนู่นๆมันมีสัญลักษณ์บอกอยู่ข้างหลังเนาะ เดี๋ยวเรารถเกตไปไถกันเลยบุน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 อ๋อตอนนี้เวลาห้าโมงแล้ว โอ้นี่ไงนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยอ๋อมันมันให้มันให้ดันอะไรวะเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันให้ดันอะไรวะเนี่ย ดันขวดเหล้าเหรอมึงให้กูดันอะไรวะเนี่ย มึงให้กูดันอะไรวะเนี่ยลูกพี่ มันให้ผมดันอะไรวะเนี่ย คือ เอ่อหรือถอนโต๊ะอ๋อมึงจะให้กูเข้าไปยังไงวะเนี่ย หรือถอนโต๊ะมันให้ผมเข้าไปยังไงวะ ขออนุญาตยกขึ้นหน่อยแล้วกันเนาะมันจะให้ผมเข้าไปยังไงหรือถอนโต๊ะ ลูกพี่เอ้ยมึงจะให้กูเข้าไปยังไงลูกพี่ มันบอกให้ผมมันบอกให้เราไปรื้อถอนโต๊ะนะคนนะอะไรวะนะ เอองงเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห ขออนุญาต capture หน่อยนะผมมันมันทะลุเข้าไปได้เลยเหรอ ไม่ได้แล้วผมจะเข้าไปยังไงอ่ะ มันต้องมีทางแน่ๆมันต้องมีทางเข้าไปแน่ๆเหรอ มันต้องมีทางเข้าไป แล้วมึงแยกกูเข้าไปไง มันบอกให้เราไปรื้อถอนโต๊ะกูแค่กูรื้อถอนยังไงวะเนี่ยเอาชนแม่งให้หมดเลย อ้าว ไม่ใช่เข้าไปยังไงวะเนี่ย มันมันทุบเหรอไหนลองไปทุบดูดิ ทุบได้เปล่าลองดูดิ มันน่าจะทุบได้นะถ้ามันให้เรารื้อถอนโต๊ะ อ้าวนี่ไงเหี้ยเอ้ย ก็ไม่บอก เอาเหลืออีกโต๊ะนึงนี่ไง หัวนี่ จากนั้นให้เอารถเกตเกตตัวอ่าน่าจะไอ้นี่แหละเพราะว่าผมชนไปแล้ว นะผม อ่าจะรถเกตเกตตัวนี้โอเค เออ เออเริ่มมืดแล้วนะทุกคนมันเปิดไฟได้เปล่าวะเนี่ย กดตัว H เพื่อดูนะเปิดไฟกดตัวอะไรอะกดตัว X เหรอ ไม่ใช่กดตัว กดตัว T ไม่น่าใช่วะ ไม่น่าใช่ครับทุกคน มันเปิดไฟยังไงมันน่าจะน่าจะเปิดเองมั้ยนะครับผมน่าจะเปิดเองของมันนะ น่าจะเปิดเองของมันแหละอ่า ปึ้ม ปึ้ม ปึ้มนี่ไงทำลายล้างทำลายล้าง ทำลายล้างของจริงนะผมเกมทำลายล้างของจริง อ่าอนาคตมันมันจะทำลายมากกว่านี้นะทุกคนมันจะทุบเยอะมากกว่านี้นะ มืดแล้วว่ะมืดแล้วว่ะเปิดไฟให้หน่อยดิเปิดไฟให้หน่อยดิ เปิดไฟให้หน่อยดิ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  เกสเสร็จเรียบร้อยจากนั้นก็ไปทุบอะไรอีกอะทุบบ้านเลยเหรอมึงให้กูทุบบ้านเลยเหรอ เฮ้ยโอ้โหมันได้ทุบบ้านเลยว่ะทุกคน ว้าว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  ว้าวว้าวว้าวของจริงครับผมของจริง ของจริงนี่แล้วผมของจริง นี่ครับโอ้โหแล้วของจริงซะด้วยนะโอ้โห ของจริงครับทุกคนนะโอ้โหของจริงของจริงจัด รถจะพังแล้วว่ะ เฮ้ยรถจะพังแล้ว โอ้ของจริงจัดของจริงจัดโอ้โหมันต้องเปิดเพลงที่มันเอ่อระทึกระทึกกว่านี้นะผมมา มาครับผม มาครับผมมึงมาครับมาเลยครับนี่มึงมาเลยครับผมมาเลยครับ มาเลยครับผมนะฝุ่นตลบอบอวนเลยครับผมมาเลยครับผมมาเลยครับนะ เดี๋ยวนะครับรู้สึกว่ารถมันจะร้อนนะเนี่ย มาดิครับผมโอ้โหแล้วผมชอบด้วยงานแบบนี้นะมาดิครับผมมาดิครับ มาดิครับมาดิครับผมมาดิครับมาดิครับผมมันต้องขับจอยแล้วมั้งมันต้องขับจอยแล้วมั้ง นี่ขับจอยไม่ได้อีกโอ้โหอีบ้าเอ้ย มาดิครับผมแล้วผมชอบอ่านแบบนี้ชอบด้วยมาดิมาดิ มาดิมาดิ ผมชอบด้วยนะงานแบบนี้นะ มาวะ มาดิหรือถอนเหรอหรือถอนใช่ไหมกูชอบด้วยนี่มาดิมาดิมาดินะลองเปลี่ยนมุมมองดูบ้างนะผม โอ้ยมาดิ นี่ไงเดินทุบไปเลยเดินทุบไปเลยเดินทุบไปเลยมาดิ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 ใจเย็นนะผมใจเย็นนะ นะผมใจเย็นเจน ปูนปูนปูนเดี๋ยวเดี๋ยวให้หลอดนี้เป็นสีเขียวกัน ทุบไปเลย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  ทุบไอเลยทุบไปเลยโอ้ติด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 ใจเย็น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 เย็นไว้ ให้ไอ้ดูแลหัวใจเธอใจเย็นไปใจไปทุบไปเลยดินี่นี่นี่ทุบไปเลยทุบไปเลย ทุบไปเลยทุบ ทุบไปเลยทุบไปเลยโอ้ เกมนี้มันสุดยอดจริง โอ้ มันออกตั้งแต่ปีสองพันสิบแปดนะทุกคน คือ คือเรามีคอมแล้วเอ่อลองลองคิดดูนะคือเรามีคอมแล้วเราจะเล่นแต่เกมเดียวเหรอไม่ใช่ครับผมเกมคอมมันมีเป็นร้อยเออเป็นพันเป็นพันเกมเลย คือเราจะมาเล่นแต่เกมเดียวไม่ได้นะทุกคนเราต้องเปิดมุมมองใหม่ๆแล้วกันนะทุกคนนะ นี่ครับเราต้องลุยไปเลยทุบไหนไหนไหนกูวิ่งผ่านเลยกูวิ่งผ่านเลยนะผม วิ่งผ่านแบบนี้เลย โอ้ฝุ่นฝุ่นฝุ่นโอ้ฝุ่นเยอะ ฝุ่นเยอะทุบไปเลยทุบไปเลยโอ้โหแล้วอันนี้อยู่ได้ไงเนี่ยฮะ เสร็จเรียบร้อยโอ้โหภารกิจโอ้โหง่ายจังเลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน อ่า เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โห เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยได้ตังค์มาสองพันหกเลยเหรอ เฮ้ยโอ้ไม่ใช่ตังตังรวมกันเป็นสองพันหกได้ตังค์มาพันสี่นะผม โอ้เร็ว มันดีนะ อ๋อนี่ไงเหลือแต่ซากอืมเออ โอ้เรียบร้อยแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอ ว้าวเหลือแต่ซากครับทุกคนครับโอ้โห มันสุดยอดมากเลยแล้วมีจ็อบอะไรอีกอะโอ้ยตอนนี้ตังค์เรามีสามพันแล้วนะเฮ้ยมันทำงานแป๊บเดียวนะมันได้รถไปครัว นี่ไงมีนี่ไงพันแปดนี่ไง แต่ว่าเดี๋ยวพันแปดนี้เดี๋ยวไปคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนไปคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวกันไปนะผม เดี๋ยวมาทัวร์แมปนะผมเฮ้ยมันมืดจังเลยวะเกมนี้ แล้วมันจะเช้าไหมเราสามารถนอนได้ไหม ไหนเรามีบ้านไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีบ้านไหมทุกคน เราไม่มีบ้านนี่ว่ะ ทำไมแมปมันเล็กจังอะหรือว่ามีอีกอู้ ไม่เล็กนะไม่เล็กนะ มีเยอะในร้านเนอะ ภารกิจน่าจะมีเยอะพอสมควรอ่ะอันนี้คือรถเรานะคุณมีรถเกตกับรถอ่า รถเกตกับรถไอ้นี่นะครับ อันนี้คือการปรับภาพนะครับ ทู เค เลยนะครับผม ชัดๆเลย อะไรวะกูไปกดอะไรวะเนี่ยโอ้ โอ้โหตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะทุกคนนะคือเนี่ยบ้านเนี้ยสามารถทุบได้หมดเลยนะนี่ทุกคน เดี๋ยวมาทุบทุบอ่าทุบใหญ่ๆนี่นี่อันนี้ก็สามารถทุบได้ทุบได้หมดเลยนะครับอุ้ยขออนุญาต โอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับนะครับผม โอ้ถนนโล่งมากเลยไม่มีรถสักคันเลย เดี๋ยวเราปิดคลิปตรงไหนดีปิดแม่งกลางถนนเลยแหละเออ ปิดกลางถนนเลยแหละเออ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนก่อนแล้วกันนะผมหิวข้าวก็ไม่เป็นไรหรอกหิวข้าวมา คลิปนี้มันครับโอ้โหทุบแบบสะใจมากเลยครับผมสวัสดีครับ